จากที่มันตันมานานอ่ะ
ครับ
มันลงเหลืออยู่ 47.5 นัตตี้นะคะชื่อเล่นชื่อนัตตี้นะคะปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์นะคะเป็น beauty blogger นะคะออกกล้องอยู่ตลอดมันก็จะเห็นว่าตัวเองแบบบวมขึ้นแล้วก็โดนบูลลี่นะคะปัจจุบันก็คือโดนบูลลี่ว่าอ้วนเอยอะไรแบบนี้หน้าบานเอยเราก็เลยแบบหาวิธีในการแบบลด
ครับ
อันนี้คือเวลาไปทานอาหารนอกบ้านนะคะหมอแบงค์
ครับ
อย่างเช่น MK หรือว่าเป็นบาร์บีคิวพลาซ่าหรืออะไรต่างๆก็คือพกตาชั่งไปเลยอะคือในกระเป๋าอะจะมีตาชั่งอยู่ในนั้นน่ะ
โอ้โห
ชีวิตคนโตลำบากมากคราวนี้มันเริ่มตันก็เลยหาละเริ่มหาโค้ชท่านใหม่
ครับผม
<laughs> เริ่มหาเส้นทางใหม่เจอคุณหมอแบงค์ <laughs> ค่ะคือปกติก็เป็นคนที่ชอบดูแบบเรื่องความรู้เกี่ยวกับอาหารเพราะเราหมกมุ่นเรื่องลดไขมันเรื่องอาหารมากๆเลยก็เลยแบบว่าหาข้อมูลใน
ครับ ใน YouTube
YouTube ก็เจอคุณหมอ ทำไมมันแตกต่างจากความรู้ที่ฉันเคยแบบว่ารู้มาทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดมาค่อนข้างแตกต่างแล้วก็ฟังแล้วสนุกและเข้าใจดีมากๆเลยกับคุณหมอท่านนี้อันนี้เป็นความรู้สึกจากที่มันตันมานานอ่ะ
ครับ ครับ
มันลงเหลืออยู่ 47.5 แล้วที่วันนั้นนะที่นั่งฟังคุณหมอทั้งวันแล้วคือแบบว่าโหมันเป็นความรู้ที่มันใหม่มากๆเลยมันลงได้ถึง46คือแบบงงมากๆเลยเพราะว่าน้ำหนักไม่ลงมาเท่านี้แบบเป็น10 ปีแล้วนะคะคุณหมอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยจริงๆไม่เคยแบบขับถ่ายแบบดีขนาดนี้มาก่อนมันแบบมันนิ่งมันละมุนนะคุณหมอ
ยังไงครับ <laughs>
อารมณ์ดีขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องไปคิดว่าเราจะต้องแบบจำกัดในเรื่องของอาหารอะไรแบบเนี้ยมันรู้สึก happy มากเวลาที่จะได้กินอาหารอ่ะแบบ อยากกินผลไม้อันนั้นก็กินไปเลยอยากกินมันหวานเนี่ยก็กินไปเลยอยากกินข้าวก็กินไปมันก็เลยส่งผลทำให้เราแบบว่ามีความสุขทั้งการกินแล้วก็ทำให้เราแบบอารมณ์ดีด้วย